คุณลืมคุณสร้างเซิร์ฟวิวคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
ลืมยัง
ลืมเปิดให้ผมเข้า
โอ้ยปกติปกติผมเปิดตลอด
อ๋อเพิ่งเปิดตะกี้โอเค Spider Sense ไม่มีคำว่าพลาด
เริ่มด่านที่หนึ่งโอเค
Let's go
ไหน เออบีมต้องจำคนเดินด้วยนะ
โมไปเถอะไปตรงต่อเถอะไม่ต้องจำแล้วแหละ
อ่า
ไป
อ้าวเริ่มใหม่
ไข่แล้ว อ้าวเริ่มได้ไง นี่เราต้องกดย้อนกลับใช่
อ่าโอเค
นี่ แล้วก็ไป ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไปทางตรงหรือเปล่า
ไปตั้งโอ้บีมโอ้ อ๋อนี่ไง
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยโอ้เกมน้องหมา
โอ้โหพี่แม่งไม่ปกติอีกแล้ว
อะคือยังไง
แค่ หน้าตาหล่อเหลาของเขาหายไปไหน
ไป ย้อนกลับแม่ง
ย้อนกลับใช่
เฮ้ยโคตรง่ายไป
หน้าตาหล่อเหลาของเขาหายไปไหน
โอเคโคตรง่ายโคตรง่าย
ห้ามดมบุหรี่
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
บีม ป้ายมันสีเหลืองอยู่แล้วปะวะ
ว่าไง
ป้ายมันสีเหลืองอยู่แล้วปะวะ
ป้ายไหน
ป้ายบนหัวมึงอะ
สีเหลืองอยู่แล้ว
โอเค
สีเหลืองอยู่แล้ว
อืม
อ่าพี่จำประตูฝั่งเนี้ย
โอเค
ถ้าปกติแหละ
ไป
ห้ามขีดเขียนใช่ใช่
เย็ดเย็ดเย็ด
เย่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 ผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้
ความจำดี
ไว้ใจผมไว้ใจผม
ความจำดีกูกังวลมากเลยปีอะไรมันอ่ะอ่าฮะ
ห้ามสูบบุหรี่ ปึ๊บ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 
หน้าเดิมเลยเฮีย
เอา หน้าตาพี่คนนี้เขารอเราเหมือนเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ ไป จิ๊บจิ๊บมีร้อยชั้นก็มาเหอะวะเอ้ยจิ๊บจิ๊บ
ถูกใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกใช่ไหมเนี่ย อันนี้พี่พาเดินนำเลยโอ
ถูกถูก
เคโอเคถูกถูก
ถูกถูกถูก
เอ้ยถูกว่ะ เวอร์นะนี่เวอร์นะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมา
งานรีบงานรีบ
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคหน้าตาเขาหล่อเหลาเหมือนเดิม
ประตู ประตูมีสามวัน
เขาถือกระเป๋า เขามีช่องเขามีไฟ เขามีอะไร
อื
แต่ดวงตาเขาก็คิดว่าดวงตามันปกติไหม
ม นะ
ปกติมันเอาสามเหลี่ยมนี่ออกด้วยเหรอวะ
เอ็งว่าไง มันต้องลองมันต้องลอง เย็ด
ได้ได้ได้ กลับมาที่ศูนย์ ผมว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไหนกูขอดูดิไอ้เสียด
พี่ดูดิพี่ดูดิอ้าว
เอ้า แล้วเมื่อกี้คือเหี้ยอะไร
อ้าว แล้วอะไรผิดอ่ะ
ป้ายบนผนังมาสลับกันเปล่า
ไม่นะ อันนี้ผีเหมือนเดิมอันนี้แปรงสีฟัน
อืม
อันนี้ อ่ะก็อาหารไงส่วนอันนี้ออกกำลังกายอันนี้ชาอันนี้ภูเขาไฟ
เออ โอ้
ไม่ใช่นะ
ไป
ใช่ใช่เราลองไปใหม่อ้าวเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ชัดเกินชัดเกิน
ว่าผิดปก มันชัดไปครับมันชัดไปอันนี้โคตรโคตรผิดปกติ นี่แหละครับดูครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งแล้วนะหนึ่งหนึ่งแล้วนะ
แล้วเมื่อกี้คือศูนย์คือเหี้ยอะไรเรา อะไรมึงจำอะไรพลาด
ไม่รู้ เนี่ยมีอะไรพลาดเนี่ยดูมีอะไรพลาดเนี่ยนอกจากอันเนี้ยเนี่ยนอกจากอันนี้ก็ไม่รู้มีอะไรพลาดเนี่ย
คนเดินเปล่า อุ้ยบีม
นี่พื้น
เข้าไปทักทายเลย
ไม่น่าใช่นะ ดูครับดู
สอง เมื่อกี้เราไปสามสี่เลยทำอะไรกลับมาให้สองวะ
งานพี่ครับ เราเช็ค โอเคนะโอเคนะ
ละเอียดละเอียด
ผมจ้อง ผมจ้องอยู่ ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่ไม่ต้องสนใจผมดูอยู่ ชอบสูบบุหรี่ ใช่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  เอ้
โอเค
ยเลขสามเลข โอ้ยเราไม่เก่งนะพี่เกม Roblox เลโก้ใครจะไปจับผิดไม่ได้วะพี่ว่าดวงตามันปกติไหมพี่ดูดิพี่ดูดิอ้าว เออพี่ว่ามันผิดปกติป่ะอันเนี้ย
ไหน
ไม่น่าใช่นะ
ใครวาดรูปเหี้ยตรงนี้วะเนี่ยปลาถอยสัตว์
ไม่น่าใช่ ไม่น่า ใช่
รูปเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
มึงแอบยิ้มไปเลย
ทุกอย่างปกติภูเขาไฟฟูจิ เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไหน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 
ไม่ใช่ละดูด้านบนสิไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาถอยกลับ
ไม่ใช่
ก่อนนี้ที่เราพลาดพวกนี้เปล่า
ไม่ผมดูแล้ว
อืม พี่ไม่ดูเหี้ยเลย
ไม่ใช่
โอ้ยง่ายว่ะ
ง่ายจริงง่ายจริงง่ายจริง
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไอสัตว์ มึงแอบไปย้อมผมมาตอนไหนเนี่ย
เอ้ยใช่หรือเปล่าโอ้ยใช่ว่ะโอ้ยโหดว่ะ
โอ้โหกูจำผมแม่งได้เหี้ยเดินผ่านมา
จริงของจริง
หลายรอบแล้ว เฮ้ย
ไม่ใช่เลยย้อนอยู่
ไอสัตว์
ไม่ใช่เลยไม่ไปไหนเลยเห็นแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเว้ย มันวิ่งบีม
มึงไม่ใช่เหมือนกัน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ๋ ฮะ
What the fuck
เอา จบแล้วเหรอ
ฮะ
เหมือนจะจบแล้วนะ โอ้
เรียบร้อยอ้ว
ทางออก
เรียบร้อย ผ่านด่านแรก
ทางเดินใต้ดินถูกทิ้งร้างไว้มา50 ปี
แล้วเมื่อกี้ยังสะอาดอยู่เลยมั่วหรือเปล่า
อืม
ไม่ว่าใครที่ได้เข้ามาที่นี่มักจะหายตัวไป และไม่เคยค้นพบพวกเขาเลยแม้แต่คนเดียว
บนเวทีผมโคตรจะเฟี้ยวนอกเวทีผมกินข้าวเหนียว อย่าแปลกใจถ้าดูทั้งเท่ทั้งฮาเพราะฟลอเรนติโนมันตัวตึงนะจ๊ะ ไฮดิงดิงดอยโฮ